มาถึง EP ที่ 2 ของมื้อไปเอาบุญยอดห้วยบริเวณศาลปู่ตาห้วยสารนะครับ หลังจากที่มาถึงเขตป่าชุมชนของภูตะเภาเฮา เฮาก็ขนของลงจากรถ แล้วก็จะได้เดินทางไปยังบริเวณศาลปู่ตาห้วยสาร ทางค่อนข้างจะเดินทางยากแน่นะครับ เพราะว่าเป็นทางที่เครื่องจักรใหญ่มาเฮ็ดไว้ตั้งแต่ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ก็ค่อนข้างจะรก แต่ว่าทางผู้นำเพิ่นมาทำความสะอาดตั้งแต่มื้อก่อนที่เฮาจะมานะครับ ผมบ่ได้มาเพราะว่าผมไปหว่านข้าวอยู่นาถนนอยู่ ก็ยากไผยากมันนะครับ มื้อพร้อมกันก็ได้มาร่วมบุญร่วมทานกันจังซี่ล่ะครับ บริเวณเขตป่าชุมชนเฮาก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ บริเวณนี้ก็มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้ แล้วก็มีทั้งของป่า ออกให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาหาอยู่หากิน ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ที่มาหาอยู่หากินแล้วก็ยังซอยดูแลรักษาซอยกัน เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเพื่อไผนะครับ ก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อพวกเฮานี่แหละครับ ดูแลซอยกัน นี่ก็เป็นบริเวณศาลปู่ตาห้วยสารนะครับ จัดเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเฮามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ปีนี้รู้สึกว่ามาหลายพอสมควรนะครับ สำหรับพระคุณเจ้าก็นำมาโดยพระครูสุทธิธรรมกุศลนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีสา เจ้าคณะตำบลสามสวนเขต 1 นะครับ หลังจากที่พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะได้จัดเตรียมสำรับกับข้าวนะครับ เพื่อถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ทำพิธีทางศาสนา แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงศาลปู่ตาห้วยสารนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ผมขอจบไว้แค่นี้ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน EP หน้า ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลาน เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ